คอยท่า
พี่ชายคอยนอนคอยท่าเวลาใดก็บ่สวงเอาเด้อละแม่นว่าโน้นายคันฟังเด้อผัว ฟังเด้อผัวบัวบึงกลางแกงคิดฮอดเจ้าพอแฮงบ่มีวันละใดนอนไห้ห่มแพ ถึงแม่นตายก็แม่นตายแท้แท้แม่นตายคิดนำนางหนูสำอางคะนิ่งชายแน่บ่นอนางไทยแต่พี่ไก่นางลาเมษาเดือนสี่บ่มีเลยสิฮ้อนนอนไข่ปวงฝันพี่จากเจ้าเทื่อนั้นอกสิแตกตุมตายท้องฟ้าลายเสิงสางวางอุทัยพวมห่อนพี่ชายนอนคอยถ่าเวลาใดกะบ่สวง เหลียวลงทงกวงกวงล่วงสิวสัวตาเมฆไหลกวมขี่ฟ้ากาโฮซุมกาโฮซุมแล้วนกแซงแซวละครบอนคะนิ่งนำเจ้าบ่มีเบานักหนา นักหนาพันลานาบ่แจ้งแจมนับใส่โลกแผ่นพื้นนับใส่โลกแผ่นพื้นสมุดน้ำทอทาน คิดสมุดน้ำทอทานฮอดหมู่บ้านฮอดหมู่ด้านทางเขตเขาขุนบ่มีปุ่นคำหนักมักนางคะนิ่งน้อง ท่องแสนตือท่องแสนตือสิคือคำพี่ว่าน้องจ้าน้องรักพี่ไหม น้องจ้านี่น้องรักพี่ไหม น้องไม่ปานี แต่พี่ห่วงใส่ใจ เอ้าเป็นหยังล่ะลูกคือว่าซั่นน้องจ้าน้องรักพี่ไหม
เพิ่นเขียน
แต่พี่ห่วงสายใจ น้องจ้าน้องรักพี่ไหม น้องจ้าน้องรัก พี่ไหม
เพิ่นแก้ช่วยนำบ่ครับ
น้อง เนื้อน้องไม่ปานี พี่บ้าง
พี่รักพี่ไหม มัน มันแสนเศร้ารำพึง
น้อง น้องรักพี่ไหมมันแสนเศร้าลำพึงสมองค่าของความคิดถึงค่าของความคิดถึงมันเหนือฟ้าเพียงดินอินคงหูเทวดาคงเบิงอินคงหูเทวดาคงเบิงถึงสิตายแม่นน้อง
ความคิดถึง
แม่นน้องทำให้พี่ตายเหตุที่เป็นโรคลาย โรคลายเป็นเพราะความหัก เพราะอกหักนั่งละพี่ชายแฮมห่าง นางงามแย้มนางงามแย้มให้เลี้ยวแนมน้ำแน่นางงามแย้มให้เลี้ยวแนมน้ำแน่น้องบ่แก่พี่ไว้ดองบ่แก่พี่ไว้สิมองไม่สัวตาย เสียดายรักน้องเหลือเกิน เสียดายรักน้องเหลือเกินความรักน้องบังเอิญทำให้พี่หลงเธอ พี่ต้องจำละเมอไปจนวายปาน นาน นานแสนมือบ่มียามหายสวงนานแสนมือบ่มียามหายสวงพี่คะนิงนอดยวงคะนิงนอดดวงนอดดวงคะนิงยอดดวงบ่มีมือนายเป็น คันอยากเข็นยามหายเมษาปีใหม่พฤกษาใสกวงขึ้นพฤกษาใสกองขึ้นเขียวอ้วนปงใบ น้ำสดใดไหลห้องน้ำคลองสดเด้อลูกสดน้ำสดใดไหลห้องน้ำคลองพี่เสามองพ่อตายแต่ข้านิ่งเห็นหน้าวิสาขาบุญเต่าเอาบุญบวชนาคพี่แท้หัวกูดคิวถือผ้าห่มเหลืองตั้งโตเบื้องไตรรัตน์ทั้งสามยังมีขดิ่งนั่งงามซ้ำถือศีลห้ายามของแพ้ของผ่ากสัพพตาพี่จมนับมือจมจุดพี่จมจุดเจ้าใจเหี่ยวใส่หนูจนบ่ฮู้ลืมทองสิกขาออกพรรษาเลยละฝ่ายพรหมจรรย์ไว้สิกออกไปไปจนใดสิกออกไปยังเศร้าบ่มีเบาคือว่าสิคิดฮอดคือว่าพี่คิดฮอดน้องหลายบ่มีแนวเปรียบใดเฮให้ผู้เดียวจังได้เที่ยวมาเว้าบ่เศร้าจังได้เที่ยวมาเว้าบ่มีบ่มีเศร้าน้อมเหนียวจนว่าเขียวกำเหล่แลเจ้าเป่าได้คันแม่นตายก็แม่นตายจริงแล้วเป็นน้ำแนวน้องอุ่นคุณนั่นคิดฮอดอายไปบ้างสำใดหรือว่าสำใดหรือว่าใสคือน้ำกลางวังมันคุณกะแม่นคุณพี่กะแม่นกะแม่นบุญพี่หน่อยคอยน้องสัวตายไกลไปถึง
อ่า
ไกลไปถึงสันดุไกลไปถึงดุสิตสันคอยนั่งน้องพี่กามมานิตว่าทิฏฐีเป็นคือกันดังอายมันหลายน้อยสำใดสำใดมันหลายน้อยสำใดคันลูกอยากต่อก็จะใส่ห้องห้องคือเสียงกองหวนหวนสำนวนนิ่ม
เอาคนผู้นั้น
แม่นแม่นผู้ใด
หลวงปู่วัดบ้านเขือใหญ่
โอ้เพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่าอันอันเพิ่นบอกบุญหั่นล่ะบอกอันเพิ่นอยู่บ่เลยว่าอยู่อยู่เพิ่นอันท่องกลอนลำให้ลูกศิษย์เพิ่นอยู่โอ้ยอันอันบอกบุญอันนี่ล่ะที่ว่างานวันที่อิหยังนี่ที่อันนี้นี่ที่เพิ่นจัดทุกปีนี่แม่บอกเพิ่นแหน่เด้อให้เพิ่นแม่โทรคืนหาเพิ่น
อืมเดี๋ยวแม่คำ
เลยว่าเดี๋ยวหนูสิอันอันบอก
คำคำจังน้อยแม่สิโทรอันนี้ล่ะแม่เฮาก็เว้าแล้วกับพวกสมาคมน่ะเขาเจ้าแม่ว่าอยากให้แม่อั่นคันบ่แม่นแม่เหี่ยมเป็นหัวหน้าสมาคมนั่นเป็นนายกนั่นก็ให้รองซะไปแทนแม่แม่ว่าน่ะไอ้เสมันบ่ยอมให้แม่ไปแม่อย่าไปเด็ดขาดอิหยังก็สร้างแม่ต้อง save ตัวเองถ้าบ่มีแม่นี่หมู่ผมหมู่นี่ก็ส่ำหมาตัวหนึ่งได้เดินอยู่ซุมื้อนี่ว่าซั่นมีแม่เท่านั้นเป็นกกโพกกไห้นอกจากนั้นมีแต่พวกกึ่งกลางทั้งนั้นนะหมู่ผมเขาบ่ติดมีแม่เท่านี้ว่าซั่นที่แรกเครียดว่าแม่หวีบ่เอาแม่ลงใส่สมาคมเพิ่นอยู่ละเอียดบาดนี้ไล่มาให้แม่เบิ่งบ่มีแม่แล้วก็บ่มีพ่อปออีกบาดนี้จังค่อยอ่อนลงแล้วก็บ่มีแม่นางแล้วก็บ่มีมันบ่มีสี่คนจักเพิ่นสิเอาใส่ไว้ฟอร์มใดนะเราก็บ่มีไผแม่หวีนะ
แม่น แม่นอยู่ดอกแม่ อืม
เราแฮงได้กักตัวเราแฮงสิถูกเขาว่าให้พร้อม นั่นล่ะ
อันนั้นเลาก็กักตัวเนาะที่มานี่ก็ญ้อนว่าได้มา
นั่น
อั่น อันนี้เลาก็กักตัว
นั่นล่ะ นั่นล่ะ กะจั่งว่า แม่แม่อย่าไปเด็ดขาดเซว่าให้ผมเฮ็ดจั่งใดผมก็สิยอมคันบ่มีผู้ไปให้ผมไปแทนผมก็สิไปโอ้ยเจ้าก็สิมาได้จั่งใดเซเอ้ย
แม่ยำเลาก็ไปอยู่ปีกายบ่แม่นติแม่ก็ไป
ไปเออก็ไปก็ไปนอนนำกันกับแม่นี่ล่ะ
ไปนำเนาะ เพิ่นเคยไปอยู่แล้วจ้า ก็ไปนำกันอยู่แหม
อืมบัดนี้อั่นปีนี้น่ะจั่งใดก็อย่าให้ไปเถาะ
แม่น
อย่าให้แม่ไปเถาะ
เซฟเจ้าของซะก่อนแม่
โอ้ยบ่ได้
คันเพิ่นอันนั้นก็ให้เพิ่นไป ให้เพิ่น
ตั้งแต่กี้แม่ว่าแม่สิไปไอ้เซว่าบ่ได้บ่ได้แม่บ่ไปขาดหยังก็ขาดได้แต่ขาดแม่บ่ได้หมู่ผมส่ำกันกับเอาผ้าปิดตาไว้นี่ล่ะแม่ไปงานใหญ่ๆถ้าบ่มีแม่หมู่ผมบ่มีคุณค่าอิหยังครูเซก็ได้
ก็สิแม่นความนั้นตั่ว
ก็หั้นแหล้วบ่มีหน้ามีตาบ่มีผู้ใดเอ่ยถึงหมู่ผมง่ายๆถ้าบ่มีแม่ออกหน้าเซาอั่นแม่ก็เลยว่าคันว่าซั้นหาตัวแทนมาลูกแม่สิเอาเงินให้แม่ก็รู้อยู่ว่าลูกสิมาวางเงินนี่แม่ก็เว้ามันโทรมาสองเทื่อแม่ก็สิเอาเงินม้วนนี้ทำบุญหาพ่อเรานำนะเพิ่นเฮ็ดบุญให้พ่อเลินเดะ
จ้าเพิ่น เพิ่น อั่น เว้านี่ก็เพิ่นก็บ่เว้าหลาย
อืม
หนูก็เลยว่าสิให้
มีรูปพ่อเราพร้อมมีรูปพ่อเคนมีรูปย่าคำพา
สิบอกแม่ดอกเลาอั่น นั่นอยู่เลาอั่น
อืม
ท่องกลอนลำ อั่นให้ลูกศิษย์เพิ่นฟังอยู่ก็เลยว่า
อืม นี่แหล้วแม่แม่ก็รอวันนี้มามื้อวานนี้แม่ก็มื้อก่อนน่ะมื้อแม่ไปทำบุญแม่ก็เอาใส่ห้าร้อยเอาใส่บาตรให้ยาคูแล้วก็ให้ไอ้ตองเอาเอาใส่ซองไปอีกสี่ซองเอาให้พระสี่องค์น่ะนั่นล่ะแม่ก็แม่ก็ดีใจว่าแม่ได้ทำบุญหาพ่อนั่นล่ะแม่ก็เว้าเพิ่นแม่ก็ไปหาข้าวให้พ่อกินแม่ก็เว้าว่าลูกสิมาเรียนลำนำบัดนี้แม่ก็ได้โอกาสทางนี้บัดนี้แม่ก็สิให้เพิ่นฝากหมายเลขธนาคารมาคันพวกนี้บ่ไปแม่ก็สิโอนลงไปพี้เลยหรือว่าซั้นแม่ก็สิโอนให้บักเซแล้วแต่บักเซสิจัดการ
ให้ครูเซจัดการว่าติแทนแม่
อืมอืมแทนแม่นี่บ่ได้แทนสมาคมเขาเดะเขามีชื่อแม่ไปอ้างว่าท่านประธานผู้สูงสุดเพิ่นว่าปีนี้ก็เบิ่งกาลเวลาของมันแล้วมันบ่สมควรไปว่าซั้นเอาหน้าแม่บัดสิเสียมันมาเสียว่าพระครูว่านี่นะเพิ่นเป็นเจ้าคุณชั้นราชกะด้อกะเดือบักเซว่าโอ้ยครูจำนงก็จักแม่นเป็นหายเนาะแม่ว่าซั้น
อืม
เอ้าก็จักสิให้แม่ว่าจั่งใดเจ้าคุณก็ชั้นราชชั้นพรหมซ้ำพู้นน่ะ
จ้า แต่ว่าหนูเอิ้นคำอันเพิ่น
แม่
หนูเอิ้นหลวงปู่เดะ
เออก็ว่าหลวงปู่แล้วก็จบอันนี้แล้วว่าพระพระท่านพระครูเจ้าคณะจังหวัดว่าซั้นโอ้ยหากินตับมึงเอ้ยอดมากดเบิ่งแน่นี่อันบักหลาสิที่แม่ยักไปยักมาสิพอล้างออกได้แน่นอนลูกเนาะ
จ้าหลวงปู่
ได้ได้
เออแม่ดอก
เพราะบ่ได้ไปเปิด
แล้วเขารู้ร่องเสียงแล้วแล้วร่องเสียงเขาเขานวดมาพอแห้งแล้ว
จ้า
มีแต่เอาจำสำเนียงเอาจังหวะใส่เท่านั้นจะแม่นโชคดีหลายหยังวะให้เว้าให้แม่รัฐฟังแหน่ว่า เอฟ ซี นะที่อยู่ต่างประเทศก็ดีใจนำว่ามาเฮียนนำแม่สวง
ติโอ๊ย อืม
พวกหลงทีปอยู่พุ่นพวกมาบ่ได้สิจักอึดบ่ ยามกลางคืนแม่มื้อบ่มีมีได้หาคนมาจากต่างประเทศ
จ้า พอดีล่ะได้โอกาสล่ะเพราะว่ามันเป็นโควิดแล้วมี
ซุมื้อ ซุมื้อ
แม่น
โอกาสท่องกลอนลำ
คันบ่มีโควิดนี่บ่ได้มาเรียนซ้ำเดะแม่
โอ๊ยบ่แหล้ว
บ่มี
ออกงาน
ยาก
สามสิบมื้อสามสิบงานบ่ได้มีฮอดเวลาสิ
แม่น
นอนพู้นแหล้ว
ก็ได้อยู่เงินแต่บ่ได้ความรู้
แม่นครับ
อืม
ออกอันลำอันเก่าหั้นล่ะสามสิบ
บัดนี้
ก็ใช้ความรู้อันเก่า
มื้อก็ลำอันเก่า
เออลำแต่อันเก่าลางเทื่อก็
เราหั้นล่ะแต่ว่ามัน
แม่นครับ
อืม
เซ็งแหน่เนาะลูกเนาะ
แม่นครับ
เซ็งบ่บ่ออนซอนเจ้าของลางเทื่อว่ามันเฮ็ดเล่นอันนี้ลางมื้อ
เบิดเบิดปีร้อยเก้าสิบงานก็ร้อย กลอนเดียวร้อยเก้าสิบเทื่อนั่นล่ะ ก็ร้องอยู่จั่งซั้นล่ะครับ
อืม
เป็นฤดูกาลใหม่ปีต่อมาจั่งได้ จั่งได้เปลี่ยนกลอน เปลี่ยนการแสดงจั่งอันใหม่
หมู่แม่ฮอดมื้อใดมันลำคนออนซอนหลายคือสิกัดสิกินนี่พวกแม่ลำคนละกลอนละกลอนไปเลยนะอันอันอัลบัมอันที่ตามฮอยบาทนั่นแบ่งพระบรมสารี
ครับ
นี่แม่ก็สิได้จัดให้บักนั้นเอาแล้วบักนั้นได้แล้วก่อนอันประสูติตรัสรู้
ติ โอ้ เก่งแท้หวา
เออเออ ดีบัดนี้สิคันบ่ยี่สิบคันบ่สี่สิบห้าพรรษาขององค์ตถาคตก็สิพระประชวรสิจัดให้คือว่าบัดเวลาเฮาไปโชว์ขึ้นถึงฮ้านเอาคนละกลอนเลยลูก
ให้ ให้มี
มันสะกดพระอยู่จริงนิ่งเลยยังว่ากลอนลำม่วนเป็นตาออนซอนคือหยังนี่อันผู้นี้กว่าสิได้มาหาแม่สิบปีเด้แต่เอากลอนลำไปใส่อยู่
สิบจั่งใดแม่ ยี่สิบ
จนมีรถมีบ้านจนมีเบิดซุแนว
มีหมดทุกอย่าง
อืม
ครับ
ว่าแต่ลำลำ
ไปกันมา
ลำเราก็ลำกลอนของเราไปล่ะแต่ว่าสิลำลงร้าน
อืม
ใช้กลอนลำของแม่ กลอนลำลองของเลาของลา
อืม ครับ
แล้วก็ยามเพิ่นอยากฟัง อยาก อยากฟังกลอนของผู้นั้นได้บ่ได้อยู่หน่อยหนึ่ง ฟังล่ะ ได้นำหั้นล่ะ ลำลงร้านปึ๊บได้งานคาร้านก็มี ญ้อนกลอนลำแม่เดะ
จังว่าแม่ก็เลยโอ้ยคันแม่นแม่เหงาไปกว่านี้แม่ก็สิถ่ายทอดให้ลูกบ่ได้อันนี้ก็ยังไคอยู่ยังลูกฟ้อนให้เบิ่งได้อยู่ยังออกเสียงถึงเสียงสิบ่คือเก่าเด้ลูกเสียงแม่เพี้ยนแล้วเด้แต่ว่าก็พอไปได้พอจับจังหวะทำนองได้ผู้โทรมาตั้งแต่ศรีสะเกษเมื่อวานแฮงญ้องหลายผู้หนึ่งฝากมาตั้งแต่แปดริ้วพู้นแนวกินของทะเลอยู่นี่อยู่ไปรษณีย์นี่
เพิ่นเห็นอยู่ไส
อันเพิ่นเพิ่นเอาเทปไปฟัง
โอ
แล้วก็เพิ่นก็เห็นอยู่ใน
้
YouTube เห็นหมดเห็นถามหาหมดเบิดซุคนนางสาไอรัตจั่งซั้นจั่งซี้เออจุลีรัตน์
ติ เอ๊ ผู้ใดน้อนี่
เพิ่น เพิ่นคือจั่งอั่นได้มาอยู่นำแม่มาโดนแล้ว
อืม
คันเราก็เห็นนี่เห็นว่าเรายืนลำอยู่นี่โอ้ยโทรมา
โอ้ช่วงเราถ่ายออกนี่ติแม่
อืม มาถ่ายอยู่เรือนเราเอออืมแตกสวดๆมา
ช่วงเรามาซ้อมมาหยังกันนี่ อืม
บักตู่มันยังงึดเลยโควิดแม่น่ะเบิ่งเนี่ยสิเข้าสองแสนแล้วเด้แม่ว่าซั้นโอ้ยสิเข้าสองหมื่นบ่หรือสองพันหรือเท่าใดก็สองพัน
อืม ของแม่สิสามพันกว่าแล้ว
อืม อืมคราวเดียวหนึ่งแม่ว่าซั้น
ของหนูสิเข้า อ่า สองพัน
นี่ล่ะบักเซว่าผู้ใดก็ตามแม่
อันครูเซเอาลงนั่นสิเข้าสองพันแล้ว
ผู้ใดเฮ็ดหยังก็สร้างเถาะแม่บ่เป็นพิษเป็นภัยคือแม่ดอกคันแม่คันเห็นปั๊บละดีดดุบดับดุบดับขึ้นมาเลยว่าซั้นว่า
เขาก็สิอยากเข้าไปเบิ่งตั่วเนาะแม่ว่าว่าแม่สอนได้ส่ำใดแม่นบ่ล่ะ
อืม นั่นแหละ มันยอมรับแม่เด้ครูเซ
เป็นแบบใดจั่งซี้นะ
มันว่าผู้ใดก็ตามลูกน้องเต็มแผ่นดินแผ่นฟ้าแต่การถ่ายทอดบ่ได้คือแม่บ่ได้เทียบแม่บ่ได้เลยว่าซั้นเอ้าก็สิเทียบได้จั่งใดเนาะเอาก่อนมันให้โลดนี่เอาลูกเอาไปผู้นี้ก็เอาไปเรียน
ทำนองก็มีเสียงก็มีในเทป
บ่บ่มีเลยเออของแม่เรามีอยู่นี่ให้พร้อมแล้วก็มีอยู่ใน YouTube อีกพร้อม
นั่นแหละใน YouTube
อืม แต่ว่ามันก็ได้เข้ามาหาแม่เพราะว่าเทื่อลูกอยาก cover เนาะลูกเนาะเทื่ออยากได้ไปเฮ็ดแกะใหม่ไปเฮ็ดใหม่มันก็ต้องเข้ามาให้ถึงตัวแม่เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์คุมอยู่จั่งซี้
ครับ
จ้ะก็จั่งซี้แหล้วต้องมาหา
อืม มันมีหน้ามีตามีศักดิ์ศรีคือหยัง
ต้องมาหา
บัดนี้อั่นแม่ก็ใส่ทำนองได้รู้แล้วคันลูกลูกอั่นอยากถามอิหยังอยากได้หยังเพิ่มอีกหรือสิเอาส่ำนี้ซะก่อน
เอาส่ำนี้ซะก่อนแม่ให้จื่อได้ซะก่อน <laughs> เพราะว่าได้
แต่ว่าคนเคยลำว่าบ่ยากเดะ
ได้ได้ไปนี่ นี่มีเวลาบ่จักมื้อได้เข้าซ้อมแล้วเดะบัดนี้ครับสองสามมื้อได้เข้าซ้อม
อืมแต่อีตนชาตินี่
คนเคยลำว่าบ่ยาก
แล้วคันเอาไปหลายนี่ไปนิ่งกันในก่อนนี่ก็คือม่วนผันย้ายไปอีกไปเอาก่อนบ่ได้หยังจักเทื่อ
นั่นแหล้ว
แม่นครับ เอาให้มันอยู่เป็น
เอาให้
เป็นอันนี้ อันนี้
ให้ได้เลยให้ได้จังหวะให้ได้ทำนอง
อันนี้ไปแม่น เพราะว่าทางพู้นก็
ว่าให้ได้ว่าไปว่ามาอยู่
สองมื้อนี้ก็เข้าซ้อมไลฟ์สดทุกสิบมื้อคือกันนำก็ได้ อันนี้แฮ่ง
ว่างมื้อใดโทรหาแม่โลดเด้อ
ได้ ได้ครับ
คันบ่เข้าใจกับทำนองมันให้แม่ว่าให้ฟังก็บอกแม่อันนี้ต่อให้ตรง
โอ้ที่พากันไลฟ์สดอยู่ อั่น บ้านแพงบ่โอ
แม่นครับ
นั่นแหละนี่แห้ละ
ผู้งามก็อยู่ในรูปพู้นน่ะ
<laughs> สิบมื้อไลฟ์เทื่อหนึ่งรอบนี้
อื ม
อั่น อาจารย์เฉลิมพล หญิงลี ลำยองแหน่ ผู้ใดแหน่มาหลายคนอยู่ครับ
คันเพิ่นคันเพิ่นอยากได้แม่ไปบอกเด้อบอกไอ้โจเด้อ
<laughs> ได้ ได้ครับแม่
ไอ้โจแม่ว่าอยู่เด้มื้อวาน